วันนี้นะครับพ่อดมจะมาสอนจรวดทิ้งดิ่ง <laughs> ดูนะครับลำนี้นะครับปีกนี่ครับมันอยู่ครึ่งลำตัวนะครับสุดยอดมากเพื่อนเห็นมีงงแล้วก็เวลาเราเล่นนะครับนี่เราจับตรงนี้ครับที่ล้อมันโอ้โหจรวดทิ้งดิ่งลำนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันครับ เราจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็พับครึ่งนะครับ ทั้งแนว ตั้งและแนวนอนนะครับทำทั้งคู่เลยนะครับ ใครพับไวจะแซงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเอาให้มันตรงกลางนะครับเป๊ะๆหน่อย ใครไม่ทันนะครับก็พอสไว้เหมือนเดิมนะครับ การพับครึ่งในแนวนอนแนวตั้งเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เราต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงตั้งแต่แรกเนี่ยเครื่องบินมันก็จะเบี้ยวไปทั้งลำครับแล้วเวลาปามันก็จะมีปัญหา นะครับ ใครดูคลิปพ่อดมบ่อยๆก็น่าจะรู้วิธีนะครับ สเต็ปนี้เราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาขีดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ขีดช่วงขอบเขาสักนิดนึงนะครับจะได้เห็น เราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราเอามุมนี้นะครับเริ่มพับกันแล้วเนาะ เอามุมนี้นะครับ ไปบรรจบกับครึ่งหนึ่งในแนวตั้งนะครับ ชึบ ได้เสร็จก็กดไว้ นะครับ แล้วก็กลับมาทำอีกครึ่งหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็คือจะได้อย่างนี้เนาะ มาทำมุมนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมีรอยพับครึ่งถูกไหมครับรอยเนี่ยนะครับยาวๆเราเอานิ้ววางไว้นะครับอย่าไปทับเส้นครึ่งนะครับขยับมาหน่อยนะครับกดไว้นะครับแล้วมืออีกมือหนึ่งนะครับ พับครึ่งครับ อย่าให้กระดาษใบล่างนะครับใบเนี้ยมันขยื่นนะครับชึบ ได้เสร็จก็กดได้เลยนะครับ ทำสองข้างนะครับ ชึบกดไว้นะครับ ค่อยๆหมุนไปนะครับชึบ หมุนพับไปได้เสร็จแล้วก็กดลง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีเป็น ประมาณนี้นะครับจุ๊บจุ๊บ เราก็กดลงมาอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราไปกดใบในนะครับ เปิดให้เรียบร้อยอ่ะสังเกตดูนะครับเห็นไหม ด้านขวานะครับไม่เท่ากับด้านซ้ายนะครับอันนี้เราก็ปรับนิดนึงนะครับ อันนี้ตอนพับอาจจะจับไม่ดีนะครับ เราก็ไปปรับซะหน่อย ก่อนที่เราจะกดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยมันจะ ไม่ตรงไปหมดนะครับแก้ให้เรียบร้อย อันนี้เท่ากันแล้วชิดตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ เราก็ดันลงมานะครับเราดึงตรงกลางตรงนี้ลงมานะครับสังเกตก็คือเส้นนะครับจะต้องเป็นแนวเดียวกันยาวตลอดเลยนะครับ ถ้าทำถูกต้องก็กดได้เลยนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่านะครับ ปลายมุมสองอันนี้นะครับจะค่อนข้างแหลมนะครับและมีความเสมอกันนะครับสองข้างนี้นะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าพับถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับเราทำ รอยครึ่งก่อนนะครับ เราก็จะพับครึ่งแต่ว่ารอบนี้นะครับเราจะต้องเหลือตรงกลางไว้เยอะเลยนะครับ เห็นเส้นนะครับเส้นตรงกลางพ่อดมเหลือไว้เยอะเลยนะครับประมาณสัก สองมิลขึ้นไปนะครับทำสองข้างนะครับ อย่าไปชิดกันมากนะครับเพราะชิดกันมากเดี๋ยวตอนหลังมีปัญหานะครับ เพราะตอนหลังเราจะมาประกบรวมกันนะครับเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับโหเหลือที่ไว้เตะตะกร้อนะครับเป็นทางด่วนเลยเห็นไหม เหลือเยอะเลยนะครับเยอะไว้ดีนะครับ แล้วก็มาพับอีกครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้เราต้องระวังนะครับเวลาเราพับอย่างนี้นะครับกระดาษบางทีมันจะเนี่ยบางทีมันจะปลิ้นหลุดออกไปเห็นไหมครับเนี่ยใบล่างหลุดเราก็ใช้วิธีโค้งครับ จับแล้วก็โค้งเขานะครับแล้วก็ทำให้มันเสมอกัน กับใบเมื่อสักครู่ที่เราพับนะครับ ทำสองข้างนะครับ เนี่ยมันคอยจะปลิ้นออกมานะครับต้องม้วนดีๆ อ่าเรียบร้อยนะครับเราก็จะเหลือรูเยอะเนี่ยนะครับเวลาเราพับปิดอย่างนี้นะครับชึบ มันก็จะไม่เกยกันนะครับอันนี้ถูกต้อง จากนั้นนะครับเรากลับด้านครับอ่า เราจะวัดนะครับจากปลายแหลมนี่นะครับขึ้นไปนะครับ สำหรับคนมือใหม่แนะนำที่ สองจุดห้า สำหรับคนมือเก่าแนะนำที่สามเซนนะครับ แล้วแต่จะใช้นะครับอันนี้พ่อดมทำที่ประมาณ สอง สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ประมาณนี้กลางๆแล้วกันนะครับ ฉะนั้นตรงนี้พ่อดมเขียนอย่างนี้นะครับ สองจุดห้า ถึง สามจุดศูนย์ นะครับแล้วแต่ฝีมือนะครับ สามจุดศูนย์ หัวก็ใหญ่หน่อยนะครับ อ่ะเราก็กดไว้นะครับเอาเล็บเล็บกดไว้นะครับแล้วเรางอ ชึบ งอเสร็จแล้วก็เล็งนะครับให้มันจิ้มไปที่กลางลำนะครับยาวเลย ได้เสร็จก็กดนะครับอันนี้แข็งนิดนึง กดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับเสร็จแล้วก็มาพับ นะครับกลับมาด้านนี้นะครับ เราก็พับโอ้ยเกือบลืมเกือบลืมเดี๋ยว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 เบรกก่อนนะครับเรากลับมาด้านนี้ก่อนนะ ที่ด้านนี้นะครับเราจะต้องวัดด้านนี้ด้วยนะครับวัดจากขอบนี้นะครับลงมานะครับสี่ สามเซนและสี่เซนนะครับ เราก็วัดเลยนะครับ ชึบ สามเซนแล้วก็สี่เซนนะครับ เขียนให้ดูหน่อยนะครับเผื่อมีชาวต่างชาติอยู่นะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ เพราะบางทีนี่ช่องพ่อโดมมีพี่น้องชาวลาวดูด้วยนะครับนี่ต้องอธิบายให้ชัดเจนก่อน อ่ะโอเคสามเซนกับสี่เซนนะครับเหลือไว้ก่อนนะครับแล้วเรากลับมาด้านนี้นะครับเราก็พับชุบ กลับเข้าไปแล้วเราก็ ทำหัว interlock กัน นะครับ ตอนทำหัว interlock อย่าลืมนะครับใบบนใบล่างนะครับใบบนใบล่างต้องเสมอกันนะครับเรียงให้เรียบร้อยนะครับสวยงาม จับให้เสมอกันนะครับแล้วทำหัว interlock เริ่มจากการทำเป็นกระเป๋าครับ แล้วเราก็ทำตามแนวเส้นที่เราพับเมื่อสักครู่นะครับ ชึบ แล้วเราก็บีด ออก ชึบ เสร็จแล้วก็บิดซ้ายขวาเล็กน้อยนะครับช่วยเขาก่อน แล้วค่อยดันไปข้างหลัง เปิดเขาออกมา ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ทีนี้ เอามาด้านนี้ดีกว่านะครับด้านนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วเราจะมีตัวเลขอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหม เราพับหัวนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ หมายถึงว่าเรายังไม่ได้มาเอาชนนี้แน่นอนนะครับเราเราทำตรงนี้ก่อนนะครับโฟกัสที่ตรงหัวก่อน กดเข้ามาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนพอนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ พลิกกลับมาทำด้านนี้นะครับ พอกลับมาทำด้านนี้นะครับให้ดูตรงนี้นะครับดูที่สี่เซนครับ นี่ เราเลื่อนมุมมาที่สี่เซนนะครับเป็นเส้นขนานแนวนี้นะครับยังไงดี เนี่ยเส้นแนวนี้นะ นะครับที่สี่เซน ชึบได้เสร็จก็กด นะครับเสร็จแล้วเราเอาใบล่างนี้นะครับ พับกลับเข้าไป ให้เล็งที่ขอบนะครับมุมนะครับสองด้านนี้นะครับเสมอกัน อืมโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ จะพับอีกทบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดู ครึ่งหนึ่งนะครับวิธีการก็คืออย่างนี้นะครับ เรามาด้านนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับเราเปิดมา เราจะพับที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเขา ตรงนี้มามาตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็กะดูนะครับประมาณครึ่งหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เราก็พับ ย้อนขึ้นไป นี่ครึ่งหนึ่งประมาณคร่าวๆนะครับแล้วก็เล็งมาที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่จะเอาปีกให้แหลมหน่อยนะครับเอาให้มันแทบจะชนกับ ขอบเดิมเลย นี่ ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม เส้นนะครับให้ดูเส้นนะครับจะแทบจะขนาดนี้เลยเห็นไหม ชึบเสร็จแล้วก็มาทำอีกด้านครับ อันนี้ก็ง่ายแล้วอันนี้ให้เราสนใจเฉพาะมุมด้านบน นะครับมุมนี้กับมุมนี้นะครับเราดูแค่ตรงนี้พอได้เสร็จก็กด อ่าตรงนี้เราก็จะกลับมามีตัวหนังสืออยู่ฝั่งนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับมาตรงนี้นะครับเราจะพับตัวหนังสือของเรานะครับขอบนี้ให้ไปชนกับตัวหนังสือที่คิดว่าสามเซนนะครับอ่า ใครไม่เขียนก็ได้นะครับใช้เป็นจุดก็ได้แล้วทำขอบนี้นะครับเนี่ยให้มันขนานกัน พับเสร็จแล้วก็เผื่อนะครับ เผื่อปีกด้านหลังด้วยนะครับชึบทำทีละอันนะครับอย่าทำสองอัน เสร็จแล้วก็เปิดด้านหลังนะครับ กลับด้าน แล้วพับย้อนกลับรอยเดิมนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับพ่อโดมได้ไปทดสอบการปานะครับพบว่า ต้องมีการปรับเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับอย่างแรกนะครับ เรามาทำเอาวางไว้ด้านนี้ก่อนละกันนะครับทำหางเสือครับ หางเสือเนี่ย นี่ขีดให้ดูก่อน เห็นเส้นนี้ใช่ไหมครับเส้นก็คือเส้นลำตัวนะครับเราทำที่เส้นลำตัวให้มันพอดีกันนะครับ พอทำด้านนี้เสร็จนะครับแล้วเราก็กลับไปทำอีกด้านหนึ่งหักสองด้านนะครับจากนั้นเปิดออกมาแล้วก็กดลง โอเค แล้วก็มาทำอีกอันหนึ่งครับอ่าอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเขียนให้จะได้เห็นกันชัดๆนะครับเห็นเส้นนี้เนาะ เส้นระหว่างลำตัวนะครับน้องๆคนไหนจะไม่เขียนก็ได้นะครับเราก็ดูเอานะครับดูเครื่องบินของเราเอาพับไปนะครับ แล้วก็พับกลับ นะครับ เสร็จแล้วก็กดลงไป เราจะได้นะครับหางเสือเห็นไหมเราจะได้หางเสือสองอันเลยนะครับเนี่ยเท่ไหม อันนี้จะช่วยทำให้เครื่องบินเนี่ยเวลาบินแล้วมันเชิดขึ้นอีกนะครับมันทำให้หัวมันไม่ทิ่มจนเกินไป ต่อมานะครับมาถึงขั้นตอนการรีดนะครับเราก็วางไว้นะครับ ตรงนี้นะครับหัวมันหนามากนะครับเราจะไม่รีดนะครับเราจะใช้วิธีการกด นะครับ กดเสร็จแล้วเราจะรีดจากตรงนี้มา รีดให้ครบนะครับตลอดทั้งเครื่องบินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการปรับนะครับเราก็จะเปิดเวลาจับนะครับเราจะจับบริเวณนี้นะครับสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยที่ยื่นออกมานะครับจับตรงนี้เวลาปา แล้วก็ทำเครื่องบินให้เป็นตัว วี แล้วก็เปิด นะครับปีกแนวตั้งของเรา ทีนี้ จะอยู่ในทรงลักษณะเวลาเล่นนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จับบริเวณล้อนะครับ เราไปลองปาดูก่อนนะครับถ้าปาแล้วปรากฏว่าหัวมันทิ่มอีกนะครับเราก็จะปรับบริเวณปีกตรงนี้นะครับดันเข้ามา งุ้มเข้ามานะครับอย่างนี้ ชึบอย่างนี้มันก็จะลอยขึ้นไปอีกนะครับทำให้ลักษณะการบินบินดีขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมติมันบินแล้วมันเกิดเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเอาออก นะครับ ส่วนวิธีการปานะครับลำเนี้ย ปาแล้วดีที่สุดก็คือปาเขาเรียกว่าสายย่อนะครับให้เราจับอย่างนี้นะครับหรือจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ จับอย่างนี้ปุ๊บนะครับย่อตัวแล้วก็กระโดดปาชุบขึ้นไปเลยนะครับเครื่องบินจะบินสูงแล้วก็ค่อยๆร่อนลงมานะครับอย่าลืมนะครับถ้ามันร่อนในลักษณะที่เป็นคลื่นมากเกินไปเราต้องเอาบริเวณปลายปีกนี้ออกด้วย รับรองครับลำนี้นะครับเพื่อนเห็นเพื่อนบอกโอ้โห นี่มาจากช่องของพ่อโดมใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นลำแรกของโลกเลยนะครับไม่เคยเอาไปโชว์ที่ไหนมาก่อนนะครับเท่มากๆก็ลองไปพับกันดูครับ
สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการพับกระดาษและเล่นของเล่นเป็นชีวิตจิตใจนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็พ่อโดมนะครับยังมี Facebook KIDcanCraft นะครับเอาไว้จับรางวัลและแจกของรางวัลกันทุกต้นเดือนเดือนเดือนอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ